สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เกิดวันพุธทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ่งที่ซ้อเห็นอยู่ในกระดานโหรนั้นนะครับบ่งบอกอะไรกับซ้อเอาไว้บอกได้เลยนะครับคนที่เกิดวันพุธหลายๆท่านควรดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับใครที่มีโรคประจำตัวใดๆอยู่นะครับมีโอกาสที่จะกำเริบได้อย่างรุนแรงนะครับแต่ก็มีข่าวดีว่าต่อให้มันกำเริบอย่างไรก็ตามมีโอกาสพบแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญ ฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธนะครับหลายๆคนนะครับใครที่เจ็บกระดูกกระเดี่ยวใครที่เจ็บในเรื่องของท้องไส้ใครที่เจ็บป่วยในโรคความดันเบาหวานใดๆอยู่ก็ควรจะต้องดูแลตัวเองมากๆนะครับเน้นนะฮะว่าคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆควรจะดูแลตัวเองหนักๆนะครับแล้วก็คนที่เกิดวันพุธนะครับหลายๆท่านนะครับที่จะมองในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในมิติต่างๆของชีวิตนะครับหรือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือการเดินทางนู่นนี่นั่นนะครับรวมไปถึงในเรื่องของหน้าที่การงานนั้นมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เป็นคุณอยู่พอสมควรแต่ในเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะไม่ได้เป็นคุณมากที่สุดอย่างที่ต้องการก็ได้แต่อย่างไรเสียก็ยังเป็นคุณแก่ดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธแต่สิ่งหนึ่งที่ซ้อห่วงมากนอกจากเรื่องของสุขภาพแล้วก็คงเป็นในเรื่องของอารมณ์ที่ของคนที่เกิดวันพุธนะ มีความมโนมากเลย มีความมโนมีความเวอร์วังในความคิดนะครับถ้าคุณทำงานในเรื่องของงาน create ต่างๆก็ถือว่าไม่เป็นผลเสียอะไรแต่ถ้าคุณใช้ความมโนของคุณไปในทิศทางต่างๆก็อาจจะทำให้ฟุ้งซ่านได้ นะฮะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะในด้านของความคิดและอารมณ์ของคนที่เกิดวันพุธมากๆนะครับพอๆกับเรื่องของสุขภาพ พอมองไปในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับก็ต้องบอกว่า เหมือนจะดีเหมือนจะร้าย นะฮะเหมือนจะดีเหมือนจะร้ายนะครับสิ่งหนึ่งที่ซ้อเห็นก็คือว่าเฮ้ยเงินทองเนี่ยมัน มันหยิบจับคว้าฉวยได้ แต่ในอีกมิติหนึ่งเชื่อว่าคนที่เกิดวันพุธหลายๆคนนะฮะจะต้องเอาเงินเก่าเงินเก็บมากินมาใช้อยู่พอสมควรในเดือนพฤษภาคมนี้ฉะนั้นใครที่มีเงินเก็บเงินออมเงินซุกเงินซ่อนก็ไม่มีปัญหาแต่ในยุคภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ใครไม่มีเงินเก็บเงินซุกเงินซ่อนก็อาจจะเป็นปัญหาได้มากพอสมควรก็ภาวนาและเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธแต่อย่างไรเสียซ้อมมองภาพรวมไปในทิศทางที่ดีมากกว่าในทิศทางที่ร้าย นะครับนะฮะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธยังพอคาดหวังในเรื่องเงินทองได้ มากจริงๆต้องบอกว่ามากจริงๆนะมากแบบกอไก่หลายตัวเลย พอมองไปในเรื่องของการงานนะครับก็อย่างที่บอกนะว่ามันมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายใดๆนะครับก็อาจจะเป็นฤดูโยกย้ายของข้าราชการด้วยนะครับส่วนของเอกชนนะครับก็ไม่แน่ใจว่าแต่ละบริษัทจะมีระบบการโยกย้ายอย่างไรแต่มันมีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงบางประการในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือในเรื่องของการเดินทางฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธหลายๆคนนะครับก็อาจจะมีกลิ่นไอและอานิสงส์ในเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายและที่สำคัญนะครับใครที่กำลังมองในเรื่องของ สายมูหรือสิ่งมหัศจรรย์เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่จะมาคุ้มครองหรือให้โชคให้ลาภสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันมีนะบางทีอาจจะฝันแม่นๆหรือบางทีอาจจะฝันถึงบ้านหลังไหนรถคันไหนนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันดูน่าสนใจ นะฮะในเดือนพฤษภาคมนี้อ่ะไปดูในตรงส่วนของเรื่องเงินอ่ากินนี้เกินไปเรื่องของเงินเรื่องของทองแล้วเนาะนะครับว่าทิศทางของคนที่เกิดวันพุธในเรื่องเงินเรื่องทองนั้นดีในเรื่องของการงานก็มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายส่วนในเรื่องของความรักล่ะนะครับ มันมีทั้งดีทั้งร้ายนะมันมีทั้งดีทั้งร้ายดีก็คือ มีโอกาสสมรักสมรสมีโอกาสง้องอนมีโอกาสปรับความเข้าใจแต่ หลายๆคนนะครับอาจจะมีเวลาให้กันหรือไม่นั่นคือปัญหานะครับหลายๆคนอาจจะมีความจำเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานที่ต้องเดินทางไปทำงานนู่นนี่นั่นนะครับแต่ความรักก็ยังคงมั่นคงอยู่นะครับแต่ถ้าใครกำลังจะง้อจะงอนนะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับง้อได้นะครับและคาดหวังได้มากพอสมควรฉะนั้นในเรื่องของความรักก็คงต้องบอกว่าไม่ได้มีกลิ่นไอของความเสียหายนะครับแต่ก็ไม่ได้มีความ ต้องบอกว่ามันเหมือนลักษณะมันยังมีกลิ่นไอขมๆอยู่เล็กๆนะซ่อนอยู่ฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธในภาพรวมของความรักยังถือว่าดีนั่นคือทั้งหมดของในเดือนพฤษภาคมขอให้โชคดี